เครื่องปรับอากาศหรือแอร์มีความจำเป็นอย่างมากในอากาศที่ร้อนอบอ้าวเช่นนี้ ซึ่งคนส่วนใหญ่นิยมติดตั้งแอร์เพื่อใช้ในการคลายร้อน ทำให้รู้สึกเย็นสบายจากลมเย็นที่ส่งออกมาจากแอร์ แต่รู้หรือไม่ ยิ่งเปิดแอร์ดับร้อนมากเท่าไหร่ อากาศก็จะยิ่งร้อนขึ้นเท่านั้น เพราะแอร์จะปล่อยสารเคมีชื่อว่า HFC ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ติดอยู่ในชั้นบรรยากาศทำให้โลกร้อนขึ้น รู้แบบนี้แล้ว เราควรมาช่วยลดภาวะโลกร้อนโดยวิธีง่ายๆ โดยการตั้งอุณหภูมิแอร์ไว้ที่ 26-27 องศาเซลเซียส พร้อมเปิดพัดลมควบคู่กัน ช่วยเพิ่มการเคลื่อนที่ของอากาศในห้อง และช่วยลดอุณหภูมิลงได้ประมาณ 2 องศาเซลเซียส ซึ่งวิธีใช้แอร์ดังกล่าว นอกจากจะช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าแล้ว ยังช่วยโลกของเราอีกด้วย PTT Net Zero เพื่อโลกที่ยั่งยืน